สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นุชมาอยู่ที่โรงสามกันอีกเช่นเคย พามาอัปเดตรถเข้ามาใหม่นะคะ วันนี้จะมีแบรนด์ของ Honda มาฝากนะคะสำหรับใครที่เป็นนะคะสาวก Honda นะ ห้ามพลาดกับคันนี้เลยนะ เป็น Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส วี นะคะ ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับคันนี้มาพร้อมเลขไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเลย จะบอกว่าคันนี้นะคะ เป็นรถ มือเดียวเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวใช้งานวิ่งใช้งานเพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ คันนี้สามารถจัดยอดได้เต็มเลย ออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทกันไปได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับ Honda Jazz คันนี้นะคะ บอกเลยว่าใครที่เป็นสาวกนะคะ ห้ามพลาดเลย รถสวยการันตีโครงสร้างจากโรงงานนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ได้เป็นไมล์เดิมๆจากโรงงานนะคะ ออปชั่นเต็มนะคะ มาในส่วนของตัวนะคะ รอบคันคันนี้นะคะ ได้เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดกันนะคะสำหรับตัวนี้ นะคะ ด้านหน้าตัวรถเนี่ยจะได้เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ มาพร้อมสัญลักษณ์ Honda เป็นสีโครเมียม สภาพสวยนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้ารถนะคะ เป็นไฟ multi-reflector โคมไฟใส่กิ้งสภาพเดิมนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวเลยนะคะ ในถัดมาในส่วนของด้านล่างตัวรถคันนี้จะได้มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งน่าใช้งานเลยกับคันนี้ ใครที่เป็นนะสาวก Honda หรือว่ามีแผนจะออกรถมือสองนะคะ บอกเลยว่าของเรานะคะ เป็นรถมือสองคัดเกรดทุกคัน สวยเดิมสภาพเดิมเรามาดูกันต่อเลย ในส่วนของตัวแม็ทคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็ทสี two-tone เดิมจากโรงงานสวยๆนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยยางปีใหม่ด้วยนะคะ รถสวยยางปีใหม่ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นสเกิร์ตรอบคันจากโรงงานด้วยนะ รอยเว้าต่างๆด้านข้างเนี่ยเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอน มาในส่วนของกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถ และมีไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของกระจกทุกบานเลยนะคะ ได้เป็นเดิมจากโรงงาน ไม่มีการเปลี่ยนหรือว่าแตกร้าวมาแน่นอนนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ กับคันนี้นี่เลยนะคะ สำหรับตัวกระจกรอบคันนะคะ อย่างที่แจ้งเลยว่าเป็นของเดิมจาก Honda นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ ก็มีติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆเลย ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ จะมีเก็บงานสีเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนตามสภาพการใช้งานนะคะ แจ้งเลยว่าคันนี้นะคะ เป็นรถที่ผู้หญิงใช้มือเดียวเลยนะคะ จะมีในส่วนของการรอยถลอกหรือว่าขีดขูดเล็กๆน้อยๆนะคะ เราเก็บงานให้เลยนะคะ คันนี้จะมีการเก็บสีมาให้เล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าสวยๆ นี่เลยรอยเว้าเดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มากันในส่วนของด้านข้างประตูนะคะ ในส่วนของด้านข้างรอยน็อตยึดทุกตัวสภาพเดิม ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลย สวยๆนะคะกับคันนี้อ่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างน็อตทุกตัวนะคะน็อตยึดทุกตัวเนี่ยสภาพเดิม รอยเม็ดแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่ให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ สวยๆเดิมๆคอนโซลหน้าสีดำสภาพสวยนะคะน่าใช้งานไม่มีการเสื่อมสภาพเลยนะกับคันนี้ เกะใช้งานนะคะ มาเป็นสำเนาเอ่อสำเนารถและคู่มือการใช้งานเราก็มีให้แล้วเรียบร้อย ภายในตัวรถนะคะ คันนี้ตกแต่งเป็นโทนสีดำมาได้เป็นเบาะผ้านะคะ ตึงเปี้ยเลยนะสภาพสวยนะคะคันนี้ภายในตัวรถกว้างขวางสะดวกสบายนะคะ มาพร้อมแผ่นเพจนะคะ เราก็ยังมีติดให้นะคะ เดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกัน นี่เลยยังอยู่นะคะ สภาพยังมีสวยนะคะ ไม่มีริ้วรอยกับคันนี้นะคะ ผ่อนเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะ ในส่วนของด้านข้างกันต่อเลย อย่างที่นุชแจ้งเลยว่าคันนี้นะคะ ไม่มีการนะคะ แกะไขงัดแงะในส่วนของตัวน็อตสภาพยังคงเดิมเลยนะคะอ่าในส่วนของโครงสร้างรอยน็อตทุกตัวรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะ หรือว่าในส่วนของสีแต้มนะคะ ก็ยังมีให้เห็นจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวนุชจะพามาดูในส่วนของเบาะด้านหลังกันบ้างอ่ะในส่วนของเบาะหลังนะคะ ได้ไปเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ ก็เบาะผ้าตึงเปี้ยเลยนะคะ ไม่มีการถลอกหรือว่าขีดขาดนะชำรุดไม่มี ภายในตัวรถกว้างขวางค่ะ สะดวกสบายแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นแฮชแบ็กห้าประตู ราคา สี่แสน นะคะ ย้ำเลยว่า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คุณได้ไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ สี่หมื่น บาทไปเลยสำหรับใครที่มองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ตอนนี้เครดิตดีลูกค้าสามารถจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ อย่างที่ลูกค้ารู้ๆกันอยู่เนาะเขาพับเบาะได้นะคะ ตัวนี้เราก็สามารถพับเบาะเก็บสัมภาระได้หรือว่าขนของได้ ลูกค้าที่นะคะเป็นค้าขายนะคะ หรือว่าขายของตามตลาดนัดนะคะ คันนี้สามารถขนของเทียบเท่ากับรถกระบะได้เลยนะ สามารถพับเบาะลงได้เลยนะคะ นี่สวยๆ สีดำไม่มีริ้วรอยเลย น่าใช้งานมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ มากันในส่วนของด้านหลังตัวรถคันนี้กันต่อเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยไม่มีชนท้ายมาแน่นอนนะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย สอง จุด สปอยเลอร์จากโรงงานเราก็ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดิมเลยจากโรงงานทั้งหมดรอบคันรถสภาพเดิมสวยๆแบบนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหานะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษมากนะคะ เป็นรถมือเดียวเลย เป็นผู้หญิงใช้ด้วยนะคะ ซึ่งผู้หญิงใช้เนี่ยเขาจะดูแลรักษาดีมากเลยนะอ่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังกันบ้าง กว้างขวางค่ะ เก็บของได้เยอะมากสำหรับคันนี้นะคะ สัมภาระบรรจุของได้เยอะเลยอย่างที่นุชแจ้งนะคะสำหรับตัวแฮชแบ็กคันนี้ ในส่วนของด้านล่างนะคะ เรามีในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ยางอะไหล่แม่แรงให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กับคันนี้นี่เลยนะคะ ด้านล่างก็ยังมีให้ สามารถนะคะพับเบาะลงได้นะคะ ตัวนี้พับเบาะลงได้เก็บของ นะคะได้นะคะ กว้างขวางค่ะ สวยๆแบบนี้ โครงสร้างนะคะ ก็ในส่วนของตัวนี้นุชต้องขอแจ้งเลยว่า โครงสร้างรอยเม็ดอาร์ตให้เห็นนะคะ แต่จะว่า เหมือนเขาน่าจะมีการถอดแล้วไปทำสี เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าไม่ถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะ ย้ำเลยว่าไม่ถึงในส่วนของโครงสร้างนะคะสำหรับรถที่เรารับมานะคะ มีเก็บงานสีค่ะ ถ้าไม่มีเก็บงานสีนั้นคือโกหกนะคะนุชบอกเลย เพราะว่ารถมือสองนะคะ เราต้องอรับสภาพในส่วนของการใช้งานนะ แต่ของเราไม่มีรับรถที่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานสวยๆนะคะ เรามากันต่อในส่วนของด้านข้างนี่เลยนะคะ อย่างที่แจ้งเลยว่าจะมีเก็บงานสีรอยถลอกขีดขูดเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าสภาพโครงสร้างเนี่ยเดิมจากโรงงานเลยนะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะสภาพสวยโครงสร้างรอยน็อตทุกตัวสภาพเดิม รอยเม็ดแต้มสีเดิมๆจากโรงงานยังอยู่ให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ นี่นะ ภายในรถกว้างขวางค่ะ สะดวกนั่งสะดวกสบายแน่นอนกับคันนี้ บรรจุของได้เยอะนั่งสบายๆเลย อ่าใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดนุชมาได้เลย แวะมาดูรถได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรอยากให้มาลองนะคะ มาดูมาลองจนพอใจแล้วนะคะ ถึงจะตัดสินใจซื้อได้เลยเนาะ อ่า ในส่วนของด้านข้างตัวนี้รอยโครงสร้างนะคะ ต่างๆ รอยน็อตเนี่ยสภาพเดิมจากโรงงานเลย ภายในตัวรถดูสวยนะคะ เดี๋ยวนุชจะพามาดูในส่วนของตัวด้านเอ่อบอดี้ด้านหน้าเนาะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันก่อน รอยน็อตรอยรอยน็อตทุกตัวนะคะ เม็ดแต้มสีเดิมจากโรงงานยังอยู่สภาพเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะได้มาที่นะคะที่เปิดปิดกระจกออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็ ที่ปรับกระจกแบบไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มากันในส่วนของด้านหน้าตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้ นี่นะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมที่กดรับสายวางสายตรงนี้ ใช้งานได้ปกติ เรือนไมล์เป็นสีฟ้านะคะ ในส่วนของซ้ายมือนะคะ เป็นแบบดิจิตอลให้ด้วยนะคะ นี่เลขไมล์ที่โชว์ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบเก้า กิโล ได้เป็นไมล์เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้ก็ถือว่าสวยเลย สวยมากนะคะ น่าใช้งานกับคันนี้ ใครที่นะคะกำลังมากำลังมองหารถเก๋งนะคะ หรือว่านะคะรถใช้งานนะคะ คันนี้สามารถใช้งานได้ หรือว่าเอาไว้ไปเที่ยวในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับ Honda Jazz คันนี้ ภายในตัวรถกว้างขวางค่ะ บรรจุของได้เยอะนะคะ แล้วก็ออปชันค่อนข้างเต็มอย่างที่นุชแจ้งเลย อย่างตัวนี้นะคะมาได้พร้อมตัวหน้าจอนะคะ แบบนี้ให้ติดตั้งเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็ในในส่วนตัวแอร์นะคะ แบบระบบออโต้ใช้งานได้นะคะ ทั้งหมดเลยแอร์เย็นๆมาพร้อม push start นะคะ กุญแจจะเป็นดอกประมาณนี้นะคะให้ นี่เลยแบบสตาร์ทสวยๆนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ รีบติดต่อมาหานุชเลยนะ Honda Jazz นะคะ ปี สองพันสิบห้า สิบหก เนี่ย นุชขอแจ้งตรงๆเลยว่า นานๆจะมีหลุดเข้ามานะคะ ลูกค้าจริงๆ นานๆจะมีหลุดเข้ามาในส่วนของ Honda Jazz ปีนี้นะคะ แล้วก็รถสภาพค่อนข้างสวย สวยมากเลยกับคันนี้นะคะ อ่าใครที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจนะคะ สามารถสอบถามนุชมาได้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของตัวนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างสำหรับคันนี้ มากันในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้เป็นห้องเครื่องเดิมจากโรงงานนะคะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะ นี่สภาพห้องเครื่องนะคะ ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมัน หรือว่าสนิมเกาะแน่นอนนะคะเดิมแท้เลยรอยน็อตทุกตัวนะคะ โครงสร้างรอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอยน็อตยังอยู่สภาพเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะคะ นี่สวยๆนะคะน็อตทุกตัวอยู่สภาพเดิมคันหน้าเดิมๆนะคะ รอยกลมๆนะคะ ยังอยู่สภาพเดิมจากโรงงานเลยกับคันนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะเลยในส่วนของตัวน็อตนะคะ รอยกลมๆเม็ดอาร์ตสติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่ให้เห็นกันชัดๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดนุชมาได้ตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นั่นเองนะคะ พร้อมนะคะดันทุกเคสเลยสำหรับใครที่สนใจรถมือสองนะคะ บอกได้เลยว่าต้องที่เพชรยนต์แล้วนะคะของเรามีในส่วนของตัวนะคะ รับประกันเรื่องนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ไม่มีตัดต่อ รถสวยๆการันตีโครงสร้างนะคะ ห้ามพลาดกับที่เพชรยนต์เลย ใครที่กำลังมองหารถมือสองใช้งานนะคะ สามารถติดต่อสอบถามนุชมาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่นั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ